สวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังฟังรายการ S Group TV ในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสถานการณ์ของทองคำว่ายังคือโอกาสนะหรือมีความเสี่ยง สำหรับคนที่ลงทุนในทองคำนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจเองก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ เราจะมาคุยกันว่าทองคำนี้มันยังคือโอกาสหรือไม่ มันจะขึ้นต่อ หรือมันจะลง หรือมันจะอยู่ยังไงไปยังไง นะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ย นะพุ่งขึ้น แต่ที่ 3,000 กว่าเนี่ยนะครับ 3,500 นะ ผมยังลุ้นนะว่าทองคำจะไปอยู่ที่ 4,000 ได้หรือไม่นะครับ ใน US ดอลลาร์ วันนี้ในมุมมองของ S Group TV เนี่ยนะครับ เรามองว่า ทองคำยังเป็นสินทรัพย์นะฮะที่ปลอดภัย สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่านะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ทุกท่านลงทุนในทองคำนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุด แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ทองคำคือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยณตอนนี้ นะครับ แต่นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ ออกมาพูดในเรื่องของ นะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้ นะรอการเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ หลายคนบอกให้ออกมาถือเงินสด พยายามถือเงินสดให้มากที่สุด เพราะเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ยุค นะฮะเศรษฐกิจกำลังจะ ล่ม นะครับ หรือไม่อย่างไร อันนั้นไม่ทราบได้ นะครับ แต่ยังไง คนที่นะครับมีทองคำ นะ ก็เอาเป็นว่าลุ้นนะครับ เก็บยาวๆนะครับ เก็บยาวๆเพื่อ ทำกำไร นะฮะ ในช่วงที่ เศรษฐกิจมันดีก็แล้วกันนะครับ สำหรับเงินเย็นๆนะครับสำหรับเงินเย็นๆที่ลงทุนไว้ สำหรับใครที่เป็นเงินร้อนไม่แนะนำ นะครับ เอาละวันนี้ แน่นอนเศรษฐกิจที่มันกำลังจะ แย่ หรือกูรูหลายท่านออกมาเตือนนะครับในเรื่องของ การลงทุน พยายามที่จะบอกเราว่าให้เก็บเงินสดถือเงินสด มากที่สุด แน่นอนครับนะฮะ SA Group เองก็ต้องเก็บเงินสดครับมากที่สุดแต่ในทองคำยังไงมันก็อยู่แบบนั้นครับทองคำไม่มีคำว่าเสื่อมสลาย เพราะมันเป็นแร่ นะที่นับวันยิ่งหายากครับ มันจะแพงขึ้นแพงขึ้น แต่การลงทุนในทองคำเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าเราต้องลงทุนแบบใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะเงินต้องเป็นเงินที่เย็น นะครับ ใครที่ มีเงินน้อยนะครับ อยากลงทุนระยะยาวๆนะครับ มันก็นะลงทุนได้ครับ นะแต่เราจะบริหารจัดการได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ใครที่ลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะนะผันผวนสูง นะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่านะครับในฝั่งของเศรษฐกิจการค้า นะโลกเนี่ยนะครับอเมริกาจีนเองเนี่ย ซึ่งมีการทำจะเรียก ว่าสงครามทางการค้าหรือไม่เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่คือปัจจัยสาเหตุครับ ที่วันนี้นะครับมันเอาแน่เอานอนกับเศรษฐกิจไม่ได้ แต่ในมุมมองของ SA Group เนี่ยนะครับS Group TV เนี่ยนะครับเรายังมองว่าทองคำ คือสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นะครับ สิ่งที่เราพูดทุกท่านไม่ต้องเชื่อนะครับทุกท่านไม่ต้องคล้อยตาม แต่อันนี้คือมุมมองของเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ลงทุนแบบมีสติ นะครับ เราพูดในสิ่งที่เราคิด นะครับว่ามันจะเป็น มุมมองไหน นะ เรายังมองว่าทิศทางของทองคำนั้น มันจะนะครับ ราคามันจะเพิ่มสูงขึ้น มันจะไม่ลดลงอะไรมากมายครับ นะในช่วงที่ผ่านมาหลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ปี 67 เนี่ย ทางช่องของเราเนี่ยได้พูดถึงทองคำ นะว่ามันยังไงมันก็ต้องถึง 50,000 นะครับคลิปเดิมๆเสียดายนะครับเสียดายที่ลบออกนะครับเราเปลี่ยนช่อง ทีนี้เรากลับมาทำทองคำใหม่นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยนะครับเราพูดว่าทองคำเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ถึง 50,000 นะ ผลสุดท้ายครับ มันก็มาถึง 50,000 ในปัจจุบัน นะครับ แล้วมุมมองของเรายังมองไปได้อีกครับว่า เรายังเชื่อมั่นว่าทองคำจะมากกว่า 50,000 นะครับอาจจะไปแตะที่ 60,000 ได้ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ปีหน้าไม่แน่นะครับ นะถ้าเศรษฐกิจสงครามการค้า นะครับสงครามอาวุธ อะไรเกิดขึ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนครับทองคำจะพุ่งปี๊ดเลยนะครับ